ในขณะที่กําลังจะปิดประตูเข้าห้องน้ํานั้นเสียงเคาะประตูหน้าบ้านก็ดังขึ้นผมรีบเดินไปแง้มเปิดดูเนื่องจากอยู่ในสภาพนุ่งผ้าขนหนูแต่ก็ไม่พบใครสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปแล้วเรื่องผี ก่อนจะฟังเรื่องผีในวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมชื่อวอ่าเนสเป็นนักศึกษาชั้นปีที่4ของม,มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพม,มหานครซึ่งเรียนในด้านการถ่ายรูปเป็นหลักครับและเรื่องที่ผมจะนำมาเล่านี้เป็นเรื่องที่ผมได้เจอมาจากการถ่ายรูป เพื่อทำโปรเจกต์งานตอนปี2ของวิชาหนึ่งย้อนกลับไปเมื่อ2ปีก่อนตอนที่ผมกำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่2ผมก็ได้ลงเรียนในวิชาการถ่ายภาพนี่แหละครับทีนี้เมื่อเรียนไปเรื่อยๆจนมาถึงกลางเทอมอาจารย์ก็ได้สั่งงานภาพถ่ายวิวด้วยกล้องฟิล์มขึ้นมาโดยให้ถ่ายภาพวิวที่แตกต่างกันออกไป แต่ยังอยู่ในธีมที่แต่ละคนต้องการนั่นคือถ้าผมจะถ่ายภาพในเมืองก็ต้องเป็นภาพวิวในเมืองเท่านั้นในตอนนั้นผมยังไม่มีกล้องฟิล์มมีก็แต่กล้องดิจิทัลที่พ่อซื้อมาให้ตอนเข้าเรียนที่นี่ใหม่ๆครั้นจะไปขอพ่อซื้ออีกก็ยังไม่น่าจะไหวเนื่องจากครอบครัวของผมนั้นก็ขาดสนเรื่องเงินอยู่ ผมจึงจำเป็นต้องรอขอยืมใช้จากเพื่อนซึ่งโชคดีมากที่งานนี้อาจารย์ให้เวลาหนึ่งเดือนแต่นั้นก็แปลว่างานที่ออกมาจะต้องเนียบและสวยงามเพื่อได้คะแนนที่ดีจะทำไปแบบส่งๆก็ไม่ได้หลังจากผ่านไปสองอาทิตย์ในที่สุดคิวยืมกล้องฟิล์มจากเพื่อนก็มาถึงผมเมื่อได้มาผมก็รักษายอย่างดี ตอนแรกผมวางแผนไว้ว่าจะถ่ายภาพวิวในเมืองแต่เป็นส่วนสาธารณะในเมืองผมจึงวางสถานที่ที่จะไปถ่ายหาแนวถ่ายภาพดูว่าจะถ่ายมุมไหนให้ดูดีแต่หลังจากที่ได้ลองคุยกับเพื่อนๆในคณะผมก็พบว่ามีคนทำธีมนี้ซ้ำเยอะมากผมจึงคิดที่จะเปลี่ยนธีมของตัวเองพอลองคิดไปคิดมา ก็คิดได้ว่าถ้าทำเป็นตีมวิวบ้านร้างเก่าๆไปเลยน่าจะมีบรรยากาศที่หล่อนๆน่ากลัวเหมาะกับกล้องฟิล์มดีผมจึงได้ลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตถึงสถานที่ที่ตั้งบ้านร้างและลองไปถามคนใกล้ตัวรวมถึงเพื่อนๆก็ได้โลเคชั่นมาหลายที่พอใช้ได้หลังจากวางแผนการเดินทางแล้วในเวลาสองวัน เมื่อถึงวันเดินทางผมก็ได้ไปยังสถานที่แรกก่อนสถานที่แรกนั้นเป็นบ้านร้างที่อยู่กลางเมืองภายในซอยที่ดูเปรี่ยวและน่ากลัวพอใช้ได้ประวัติเหมือนว่าจะมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างทำให้เจ้าของบ้านนั้นต้องย้ายออกไปอย่างกระทันหันคนในหมู่บ้านก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับบ้านนี้สักเท่าไหร่ซึ่งผมก็ไม่รู้ ว่าเป็นเรื่องอะไรผมไปถึงในตอนเย็นๆหน่อยซึ่งบรรยากาศมันได้มากจึงไม่รอช้ารีบวัดแสงและลั่นชัตเตอร์ในแต่ละมุมให้ดูเป็นวิวจากที่ไกลๆโดยให้บ้านหลังนั้นเป็นจุดเด่นของภาพระหว่างถ่ายอยู่นั้นผมก็เข้ามาเก็บภาพตัวบ้านใกล้ๆเอาไว้ด้วยเผื่อเอาไว้ก่อนก็ไม่เสียหาย ตอนนั้นเองผมก็รู้สึกเสียวสลังวาบขึ้นมาเล็กน้อยทั้งที่ไม่มีลมพัดหรืออะไรผมมองซ้ายมองขวาก็ไม่เห็นคนอยู่ใกล้ๆแถวนี้มีอยู่แต่ตรงกลางซอยซึ่งคนก็เลือห่างมากผมจึงยกมือไหว้ไปหนึ่งทีเพื่อแก้อาการกลัวก่อนจะถ่ายต่อหลังจากถ่ายเสร็จเวลาก็เป็นตอนที่พระอาทิตย์แทบจะตกแล้ว ฟ้าเปลี่ยนจากส้อมอ,อ่อนๆเป็นสลัวสลวผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูสถานที่ต่อไปก็พบว่าอยู่ใกล้ๆกับแถวนี้พอดีเลยกะจะรีบไปต่อเลยเพราะแสงตอนนี้กำลังดีถ้ารีบไปก็น่าจะได้ถ่ายก่อนแสงหมดพอดีเมื่อเดินทางมาถึงบ้านล้างอีกหลังในแถบเดียวกันซึ่งไม่ไกลามากเท่าไหร่แสงก็ยังไม่หมดผมก็เริ่มดาเนินการถ่ายทันที ถ่ายไปได้ประมาณ4-5รูปกล้องก็มีอาการรวนๆจะกดชัตเตอร์ก็กดไม่ติดตอนนั้นผมคิดในใจว่าสวยแล้วสิกล้องก็ยืมมาทำพังหรือเปล่าแต่หลังจากลองกดอยู่สักครู่หนึ่งมันก็กลับมาติดและถ่ายภาพด้านหน้าของบ้านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำให้ผมเสียฟิล์มไปหนึ่งฟิล์ม เนื่องจากอาการรวนเมื่อสักครู่ต่อจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากมายเพราะกล้องก็ทำงานลื่นไหลผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอาการรวนอาจจะเป็นที่ตัวผมเองที่กดไม่ดีก็ได้เมื่อกลับมาถึงบ้านถึงตรงนี้นบว่าผมโชคดีอยู่มากที่มีร้านล้างฟิล์มอยู่ใกล้ๆบ้านพอดีผมก็ไม่รอช้าเห็นร้านยังเปิดอยู่ ก็ให้ฟิล์มกับเจ้าของร้านไปเขาบอกว่าอีกประมาณสองวันให้มารับได้ผมกลับจากร้านฟิล์มมาถึงบ้านก็มืดแล้วประมาณสองทุ่มได้ผมก็ไปอาบน้ำเตรียมที่จะเข้านอนเลยตอนนี้แหละครับที่มีเรื่องแปลกๆมันเกิดขึ้นกับผมในระหว่างที่ผมอาบน้ำอยู่นั้นผมก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่า มีใครเดินอยู่นอกห้องน้ำทั้งที่พ่อกับแม่ของผมก็ออกไปข้างนอกจะกลับมาบ้านก็ตอนดึกๆผมนึกสงสัยเลยเปิดประตูห้องน้ำแง้มออกก่อนจะชะงักหน้าไปดูเผื่อว่าพ่อกับแม่อาจจะกลับมาก่อนแต่สิ่งที่เห็นก็คือห้องนั่งเล่นที่ว่างเปล่าไม่มีใครยืนอยู่ทั้งนั้น มีเพียงแต่กล้องฟิล์มที่วางอยู่บนโต๊ะข้างโซฟาเท่านั้นผมปิดประตูห้องน้ำกลับเข้ามาและคิดไปเองว่าตัวเองคงจะหูฝาดไม่รู้ว่าตอนนั้นผมคิดแบบนั้นจริงๆหรือเพื่อจะปลอบใจตัวเองกันแน่เมื่ออาบน้ำเสร็จผมก็แต่งตัวและออกมาดูกล้องเช็คสภาพตามที่เพื่อนบอกมาทุกอย่างก็ดูเรียบร้อย ชัตเตอร์ก็กดได้ปกติผมจึงวางมันไว้ที่โต๊ะข้างโซฟาดังเดิม<ๆ>ก่อนจะเดินไปที่ห้องนอนชั้นสองเพื่อวางแผนถ่ายรูปในวันต่อไปและวางแผนการเดินทางจากนั้นผมก็นอนหลับไปในวันต่อมาผมตื่นขึ้นมาในเวลาเที่ยงด้วยเสียงของนาฬิกาปลุกโทรศัพท์จึงลุกขึ้นไปอาบน้ำ เตรียมตัวเดินทางไปสถานที่ถ่ายรูปที่จะถ่ายรูปต่อไปในวันนี้เหตุที่วันนี้ต้องออกเร็วเนื่องจากว่าที่ต่อไปนั้นเป็นบ้านร้างที่อยู่แถบชานเมืองทําให้การเดินทางอาจจะต้องใช้เวลาผมควรไปถึงตอนที่แสงยังมีอยู่หลังจากอาบน้ำเสร็จกินข้าวและก็คิดว่าจะไปหยิบกล้องกับฟิลม์มแต่เมื่อเดินไปถึงโต๊ะข้างโซฟา กล้องกลับหายไปผมรีบเดินไปถามพ่อกับแม่ว่าได้ย้ายที่กล้องบนโตไปเก็บที่ไหนหรือเปล่าพ่อกับแม่ก็บอกว่าไม่ได้ย้ายตอนนี้ใจผมเริ่มไม่ดีแล้วไม่ใช่เพราะว่ากลัวหรืออะไรนะครับแต่เป็นเพราะน่าเป็นกล้องของเพื่อนถ้าทำหายไปผมซวยแน่นอนจากนั้นผมก็รีบทำการหากล้องแทบจะพลิกบ้านหากันเลย หลังจากหาที่ชั้นล่างไม่เจอผมก็ขึ้นมาหาที่ชั้นสองและก็ไปพบกล้องฟิล์มตัวนั้นวางอยู่บนเตียงนอนของผมนั่นยิ่งทำให้ผมงงเข้าไปใหญ่เพราะเมื่อคืนนี้ผมจำได้อย่างดีว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนี้แต่ในตอนนั้นเรื่องสงสัยผมคงต้องพักไว้ก่อนเพราะนับจากเวลาตื่นอาบน้ำ กินข้าวหากลองเวลากรล่วงเลยไปกว่าสองชั่วโมงแล้วตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามถ้าผมออกช้ากว่านี้ตอนไปถึงสถานที่แสงคงจะหายหมดแน่นอนผมทิ้งความสงสัยทุกอย่างแล้วรีบออกจากบ้านเพื่อไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่หน้าปากซอยและสิ้นสุดลงตรงที่ผมมาถึงสถานที่ในเวลาห้าโมงเย็น ซึ่งทองฟ้าเป็นแสงสีส้มอ,อ่อนๆแล้วทำให้ผมต้องเริ่มการถ่ายภาพอย่างรวดเร็วบ้านหลังนี้เป็นบ้านร้างที่เป็นกึงก่งนเกลืห่หาดตั้งอยู่โดดเดี่ยวแยกออกมาจากตัวของหมู่บ้านไกลๆทำให้มันดูวังเวงและน่ากลัวเป็นพิเศษแถมในซอยก็เปรี่ยวมากถ้าไม่มีไฟจากเสาไฟฟ้าก็คงจะเป็นสถานที่สุดหลอนเลย ผมถ่ายไปได้ไม่นานเวลาก็เข้าสู่หกโมงเย็นซึ่งแสงหายไปหมดแล้วและผมกำลังจะกลับหลังจากการถ่ายรูปสุดท้ายแต่รูปสุดท้ายนี่ตอนจะถ่ายชัตเตอร์ดันติดอีกแล้วผมเลยลองดูว่าเป็นที่เลนหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าโดยการหันกล้องเข้าหน้าทันใดนั้นเสียงดังลั่นก็ดังมาจากในบ้าน เหมือนว่าเป็นแมวจรจัดทำของในบ้านตกฉับพลันชัตเตอร์กล้องก็ติดขึ้นมาแบบกระทันหันแสงแฟลชของกล้องก็ลั่นเข้าใส่หน้าผมจนเกือบจะปล่อยกล้องหลุดมือไปแต่ยังดีที่ผมมีสติและจับกล้องไว้ได้ทันด้วยเหตุนั้นทำให้ผมเสียฟิล์มไปอีกหนึ่งแต่วันนี้ ก็น่าจะาไม่ได้ถ่ายต่อแล้วผมเก็บกล้องและหันหลังเดินกลับก่อนจะเดินไปก็หันกลับไปมองที่บ้านนั้นอีกครั้งแล้วก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาปแปลกๆอาจจะเป็นเพราะบรรยากาศรรอบนี้ก็ได้ผมจึงรีบเดินออกมาแบบไม่หันกลับไปอีกเลยหลังจากนั้นผมก็เอาฟิล์มไปให้ที่ร้านเขาก็บอกว่ามารับได้พรุ่งนี้เลย พร้อมกับอันที่เอาไม่ให้ล้างก่อนหน้านี้ผมจึงสบายใจแล้วว่ายังไงก็มีงานส่งแน่นอนที่เหลือก็แค่คัดรูปจากที่ถ่ายมาเท่านั้นผมกลับมาที่บ้านและกำลังจาบน้ำแน่นอนว่าวันนี้พ่อกับแม่ของผมออกไปข้างนอกและกลับบ้านดึกอีกครั้งผมจึงต้องอยู่คนเดียวไปก่อนสำหรับคืนนี้ ในขณะที่กำลังจะปิดประตูเข้าห้องน้ำนั้นเสียงเคาะประตูหน้าบ้านก็ดังขึ้นผมรีบเดินไปแง้มเปิดดูเนื่องจากอยู่ในสภาพนุ่งผ้าขนหนูแต่ก็ไม่พบใครพบเพียงหน้าบ้านที่ว่างเปล่านั้นทำให้ผมเริ่มที่จะสงสยัยและเริ่มที่จะกลัวน,น่อยๆแต่ก็ยังปลอบใจตัวเองว่าอาจเป็นเพราะผมหูฝาดก็ได้ หลังจากนั้นผมก็ไปอาบน้ำและวางกล้องไว้ที่โต๊ะข้างโซฟาในห้องนั่งเล่นในวันนี้ไม่มีเสียงคนเดินหรืออะไรนั่นทำให้ผมเริ่มที่จะสบายใจได้เล็กน้อยพอที่จะคิดได้ว่ามันเป็นเพราะผมหูฝาดจริงๆแต่เรื่องน่ากลัวก็เกิดขึ้นในวันต่อมาผมตื่นขึ้นมาตอนเที่ยงด้วยเสียงนาฬิกาปลุกเช่นเดิม เนื่องจากมีนัดไปรับรูปที่ร้านล้างฟิล์มเมื่อเดินลงมาชั้นล่างก็พบว่ากล้องตัวนั้นได้หายไปอีกแล้วผมจึงเริ่มที่จะกลัวขึ้นมาเพราะตั้งแต่ยืมมาและไปถ่ายรูปก็มีความรู้สึกเสียวสลังวาบทุกทีที่ถ่ายเสียงปริศนาตอนกลางคืนที่บ้านรวมไปถึงกล้องที่มันยายที่เองได้แบบนี้ผมจึงโทรไปหาเพื่อนทันที และบอกว่าจะเอากล้องไปคืนตอนบ่ายนี้เลยที่มหาวิทยาลัยโดยไม่ได้เล่าเรื่องพวกนี้ให้เพื่อนฟังหลังจากนั้นผมก็ออกไปเอาฟิล์มภาพที่ถ่ายรูปจากที่ร้านก่อนเลยไปยังมหาลัยเพื่อคืนกล้องไปเลยหลังจากคืนกล้องไปเสร็จผมก็รู้สึกสบายใจอาจเป็นเพราะผมคิดว่าผมกำจัดต้นเหตุของเหตุน่ากลัวและน่าสงสัยไปได้แล้ว ซึงเดินทางกลับบ้านด้วยความสบายใจพร้อมกับดื่มโอชีแแลกทีชาดำารสน้ำผึ้งมะนาวหวานน้ำผึ้งเปรีย้ยวมะนาวมาในรูปแบบชาดำแสนอร่อยชุ่มคอโดยหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเมื่อมาถึงบ้านก็เป็นตอนเย็นเกือบจะมืดผมเข้าบ้านมาก็สังเกตว่าพ่อกับแม่ไม่อยู่บ้านอาจจะออกไปซื้อของแถวนี้ ไม่นานก็คงกลับจึงมานั่งเลือกรูปที่ล้างเสร็จแล้วบริเวทห้องนั่งเล่นเพื่อที่จะเอาไปส่งอาจารย์หลังจากนำรูปทั้งหมดออกมาจากถุงผมก็แยกรูปที่ถ่ายได้ดีออกมาจากรูปที่ถ่ายได้พลาดแต่สายตาดันไปสะดุดกับรูปที่ถ่ายพลาดมาในวันแรกนั่นคือรูปของบ้านหลังที่สองที่ตอนนั้นชัตเตอร์ผมล่านไปด้วยความผิดพลาด ภาพที่ออกมาเลยเป็นภาพเบลอๆแต่ก็พอเห็นตัวบ้านผมสังเกตว่าตรงประตูของบ้านมีเหมือนเงาของคนงยืนอยู่แต่ก็คิดไปว่าผมน่าจะคิดมากไปก่อนจะไปเจอรูปจากการถ่ายภาพครั้งที่สองตอนบ้านหลังที่สามที่ผมถ่ายเข้าหน้าตัวเองและครั้งนี้มันทำให้ผมแทบจะโยนรูปไปนันทิง้ง ภาพเบลอๆของหน้าผมและใบหน้าของหญิงสาวที่ดำสนิทเหลือแต่ตาขาวอยู่ข้างๆตัวผมไม่ถึงนิ้วทันทีที่ผมดูรูปนั้นแสงไฟในบ้านก็ดับลงอย่างกระทันหันจนผมสะดุ้งกระเด้งตัวจากโซฟาก่อนที่ผมจะได้ยินเสียงของใครหลายคนกำลังเดินไปเดินมาในบ้านของผมผมเริ่มกลัวและทำอะไรไม่ถูก ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างลนลานเพื่อเปิดไฟฉายทันทีที่ผมเปิดได้นั้นไฟฉายก็ส่องไปทางด้านหน้าของผมร่างของหญิงสาวที่ทั้งตัวเป็นสีดำทะมึนเหมือนกับโดนไฟครอกมากำลังยืนอยู่ในรูปร่างที่หงิกงอดวงตาสีขาวโพลนแทบจัดทลนเธอมองมาทางผมก่อนที่ร่างอันน่าขนลุกนั้นจะวิ่งมาทางผมอย่างรวดเร็ว ผมสะดุ้งตกใจก่อนจะเดินถอยหลังอย่างลนลานจนสะดุดกับโซฟาและหงายหลังลงไปนอนกองกับพื้นจนสลบไปและเมื่อรู้ตัวอีกทีก็เมื่อพ่อแม่ของผมมาปลุกด้วยผู้ท่านกลับมาและเห็นว่าผมนอนสลบอยู่ตรงนั้นเลยถามผมว่าเป็นอะไรผมที่เหงื่อตกมองซ้ายขวาด้วยความลนลานและสั่นกลัว กำลังจะเล่าเรื่องที่เจอมาสักครู่ให้พวกท่านได้ฟังก็พลันหันสายตาไปที่มุมห้องซึ่งเชื่อมต่อกับห้องครัวที่ปิดไฟมืดสนิทและเห็นดวงตาสีขาวนั่นโผล่ออกมาจากเงามืดเท่านั้นแหละครับผมตกใจสะดุ้งถอยหลังก่อนจะชี้ไปทางนั้นให้พ่อกับแม่ดูอย่างกับคนวิกลจริตผมระแวงแบบนั้นพร้อมกับเห็นหญิงสาวคนนั้น แวบไปมาอยู่ในบ้านอยู่ประมาณสองวันพ่อกับแม่ก็พาผมไปหาพระแถวบ้านเพราะฟังจากที่ผมเล่าแล้วพวกท่านบอกว่าผมน่าจะโดนของโดนวิญญาณตามมาซึ่งเมื่อไปถึงที่วัดเล่าเรื่องราวต่างๆให้หลวงพ่อท่านฟังท่านก็เลยบอกว่าวิญญาณของหญิงสาวคนนั้นตามผมมาตั้งแต่บ้านหลังแรกแล้วและยังตามอยู่จนถึงตอนนี้ แต่ท่านก็บอกว่าไม่ต้องห่วงให้ผมทำบุญอุทิศส่วนกุศลขอเข้ามาที่เข้าไปถ่ายรูปในที่ของเธอโดยที่ไม่ได้ขอซึ่งเรื่องนี้ทำให้ผมกระจ่างอย่างหนึ่งเลยคือเรื่องทั้งหมดไม่ได้เกิดมาจากกล้องของเพื่อนผมแต่อย่างใดแต่มันเกิดจากสถานที่ที่ผมไปถ่ายมาครั้งแรกหลังจากที่ผมทำตามที่หลวงพ่อบอก ผมก็ไม่เห็นเธออีกเลยและคิดว่าเธอคงเลิกตามผมไปแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นเวลาที่ผมไปถ่ายรูปที่อื่นก็จะขอเข้ามาก่อนทุกครั้งจนติดเป็นนิสัยซึ่งนั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมจำไม่ลืมเลยทีเดียวครับ